อ่ะบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด เรียกว่าสบายดีทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ตับแตงให้สิตับแตงได้พริกมาแล้วเมื่อกี้นะครับผม อ่ากระเทียมพริกลงไป เอาสากหาย เอฟ ซี เดี๋ยวตับแตงกินใส่ กินใส่จี้ปลาปลา ปลาเผานะครับผม เอฟ ซี อืมตำแตงเสียบๆก่อนนะครับเอาครกอยู่นี่นะโอ้ยหาหาสาก เอฟ ซี เผ็ดหรือเปล่าวะ อืม เผ็ดบ่เสียบ เผ็ดบ่เสียบนะครับผม เอฟ ซี นะไม่เผ็ดไม่อร่อยนะครับผม คือปรุงก่อน ดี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  ตำแต่เสียบ มีมะนาวทำมะนาวบุมี ไป คือมันคนย่างมะนาวใส่ใส่ใส่มะขามเอา ไอ้หมี โอ้ยหมีไวหมีนะ นักเลงนะตัวเล็กนะเลย ไอ้หมี เอ้ไอ้หมี ตัวเล็กเก่งไอ้หมี ตัวตึง ยูยี่ยูยี่ไม่ตึงเลยยูยี่ ยูยี่เครียดเครียดจัดยูยี่เครียด
จะปุ๊
ท้องป่ะมันรู้หรือเปล่าเป็นมันป่ะมันรู้ใครกินจะคุ้มป่ะ เครียดนี่มีลูกหรือเปล่านี่ยี่
มีกระแทง
ไอ้หมีก็นอนนี่หมดเลยมาไอ้พี่นะมาน้องเบียร์ อืม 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 มันขามมันเบื่อ
นี่แหละ
หาส้มขามให้พี่ มะขามมะขาม อืม อืม มะขามมะขามมันหวานมะขามหมดเลย ไม่ใช่มะขามเปรี้ยวอืมเอาไป โอมามิ กบ โอ๊ตอืม พริกซอสน้ำปลา แล้วก็ ปลาของเสร็จทำไม่ได้ วับอืม น้ำตาลหน่อยนึง น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล หาซื้อหาก่อน อยู่คนละเจคนละมุม ใส่หลาย มันจะบดแซ่บ ใส่พอมันกลมกลม บริเตรียมอะไรทีนะก็ตามหาแต่ละอย่างไปเลย อืม ฟังเสียงรู้ว่าอร่อย แปลกเว้ย ชาดูแปลกปะ แปลกเหรอหืม เดี๋ยวกันหน่อย อืม นี่มาดูอาหาร นี่ครับนี่ นี่ ปลา ปลาเผา <laughs> ไหนทีนะ ไม่อร่อยให้มันรู้ไป นะครับผม เอฟ ซี อือหือ อือหือ อืม ข้าวเนี่ย ข้าวเตรียมข้าวก่อน ข้าวแรง ข้าวแรงสิ นี่กระเดากินได้กระเดาแห้งนี่ อร่อยนะครับผมนี่ ได้กับข้าวเลยสิกับข้าวเย็นนี้นะครับผม อืมตำแตง เฮ้ย เฮ้ยหยุดเลยถอยไปมา นี่นะครับผม โอเคครับผมคลิปหน้า กินข้าวด้วยกันรอสวัสดีครับ